สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำดาบของ cid คากิโน่ หรือราชาเบียว กับรีวิว skill ของอย่างแรกที่เราต้องมีคือชะแลง ครับ นี่ครับอย่างแรกที่ต้องมี ก็คือ ชะแลงอันนี้ กับหมวก กับล้อรถเดี๋ยวจะสอนวิธีหาครับ ส่วนของหมวกผม หน้ากากสิจำไม่ได้นะครับ จำได้แต่ชะแลง กับล้อรถ ล้อรถจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยหรือจะมาซื้อในดันเจียนก็ได้ นี่คือในส่วนของล้อรถเป็นงี้ จะเป็นงี้เลยครับ วิธีหาล้อรถกับชะแลงมันอยู่ที่เดียวกันเลย ก็คือคุณหันตรงนี้เกิดปุ๊บตรงนี้หันไปตรงด้านขวาของเกาะ ประมาณกึ่งกลางละ ตรงนี้ครับ แหลกๆอะ เครื่องไม่ค่อยดีมาก ปรับภาพ นี่ครับวิธีหาล้อรถ วิธีแฉลง จีกับเอ็มมอนพวกนี้มีโอกาสได้แฉลง นี่แฉลง ล้อรถต้องอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะ เห็นเขาบอกว่าต้องรอ10 นาทีแล้วมีโอกาส 50% ที่จะออกมาคือสมมติ10 นาที 10 นาทีมันไม่ออกมาแสดงว่า ไม่สิ สมมตินะ 50% ไม่สิ พอมันครบ10 นาทีปุ๊บ ถ้ามันไม่ออกมาแสดงว่ามันเกลือ ถ้ามันออกมาแสดงว่าคุณดวงดี แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้เลยไหมเพราะ ผมไม่ได้มารอผมซื้อเลยจาก dungeon ถ้าใครขี้เกียจรอก็ซื้อจาก dungeon เลย ส่วนหมวกเท่าที่เข้าใจนะ น่าจะไปตีบอสมั้ง ไอ้บอสฟันบ๊อบอะ ใช่ปะวะ เออว่ะลืมบอกเลย ต้องซื้อตรงไหน ไอเราก็ขี้ลืมซะ พอเราได้วัตถุดิบครบแล้ว เราก็ต้องมาซื้อตรงนี้ สมมติจากตรงนี้นะ เราก็เดิน มาตรงนี้ นี่ ใช้เงินเราต้องมีชะแลง แล้วก็เปลี่ยนเป็นหนังยางแทน ใช่ไหม มันก็ล้อเหมือนเดิมใช่ไหม แบบ หนังยาง เราเหมือนเดิมแหละ กับหน้ากาก ต้องใช้เงิน 2,500 ล้านเบลี ได้ชะแลงอันนี้ ในส่วนของ skill นี่ครับ skill 1เป็นวงกว้าง skill 2อันนี้ก็ตีเป็นวงกว้างตีเดียว ตีเดียว skill 3ตีเดียว ก็เท่ ส่วน skill 4ต่อไปใน ส่วนวัตถุดิบของดาบของซีด เราจะได้วัตถุดิบอย่างแรกแล้ว อันนี้เป็นวัตถุดิบที่ไม่ได้หายากสุดสำหรับผมนะ ผมว่าเสื้อคลุม แล้ว วิธีได้A of Shadow ไม่สิส่วนผสมของดาบซีก็คือชะแลง ออกของ Shadow ออก Atomic Code Shadow กับ Daily Shadow อันนี้คือหน้าตาของ Daily Shadow กับออฟ Shadow ที่อื่นก็ เดี๋ยวพาไปดู ถ้าคุณ ถ้าเกลือเกินจะซื้อก็ได้ หรือว่าจะลงดันจนกว่าจะได้ นี่ออฟอะตอม ออฟนี้ ออฟเนี่ย แล้วโค้ดชาโดนี่อันนี้ วิธีได้คุณจะลงดันจนมันได้ก็แล้วแต่คุณเลย ออฟอะตอมิกกับออฟชาโด จะสุ่มในกล่องก็ได้ อันนี้คือได้ในกล่อง นี่คือมีโอกาสได้ในกล่อง ส่วนไอไดอารี่ของชาโดจะ drop ตามต้นไม้ จะตามต้นไม้มันมีหลายเกาะ ส่วนโค้ดผ้าคลุมนี่น่าจะปวดมือหน่อย พาไปดู นี่ออฟ โค้ดชาโดนี่ เรากดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้แหละ อันนี้คืออะไรไม่รู้เลย และอันต่อไปก็ พอได้ส่วนผสมครบปุ๊บ เราก็มานี่ซื้อเลย เงินที่ใช้ก็ถูกกว่าแฉลงอีก ดาบ กับแฉลงแฉลง แพงกว่า นี่ทบทวนฟังใช้แฉลง แฉลงที่เราซื้อมา 2,500 ล้านเบลี กับออฟอะตอม ออฟชาโด โค้ดของชาโด แล้วก็ชาโดแรลลี่กับ 1,500 ล้านเบลี นี่จะได้ละ ในส่วนของรีวิว skill เดี๋ยวตรงนี้ skill 1 skill Z จะเป็นอย่างนี้ ตีรัวๆ3ครั้ง ใช่ไหมครับแป๊บ ออก cooldown 1 2 3ตี3ครั้งตีธรรมดาก็ตีเรื่อยๆส่วน skill 2ตีรัวๆถือว่าแรงนะ ส่วน skill 3หยุดเวลา ลองดูนะ หยุดเวลาต้องใกล้หน่อยนะครับถ้าไกลมันจะไม่หยุดมันจะไม่หยุด ส่วน skill 4ตอนนี้เราเห็น
I am Atomic.
สกิลนี้ถือว่าแรง ไปสกิลพิเศษ QF อันนี้เป็นสกิล heal เหมือน heal เลือดเต็มมั้ง ส่วน combo ผมส่วนดาบอะตอมกับ สกิลผลที่ผมใช้ จะเป็นผลยางผมไม่ได้เอามาโจมตีเอามาฮิวเฉย สาเหตุที่เอามาฮิวก็ เอาแปลงร่างเป็นเกียร์สองเลือดมันจะเต็ม ในสำหรับคลิปนี้ก็ขอลา สวัสดีครับ